นี่ครับ วันนี้ได้มีโอกาสมากราบไหว้ทำบุญ วัดถวิลศิลามงคล ฉะเชิงเทรา สวยมากครับ วันนี้มากราบไหว้ขอพร รวมทั้งได้มาขอพรขอโชคลาภกับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ด้วย ที่นี่ก็มีให้กราบไหว้ขอพรได้ อันนี้กำลังสร้างสวยมาก บันไดพ่อปู่พญานาค สวยจริงๆเดี๋ยวจะขึ้นไปรีวิวด้านบนให้เห็นวิว มีวิวท้องนาวิวอะไรสวยทีเดียว เมื่อกี้ขึ้นไปมาหนึ่งรอบแล้ว ลืมถ่ายคลิป <laughs> เดี๋ยวผมขึ้นไปให้อีกรอบหนึ่งจะเห็นวิว สามร้อยหกสิบ องศาเลยสวยมาก เห็นท้องนาเห็นอะไรอันนี้ขึ้นมา แต่ยังขึ้นไปด้านบนสุดอีกนะ ที่องค์พระ ไปเห็นท้องนาเขียวสวย ส่วนศาลาด้านนู้นที่เห็น หลังคาแดงๆเขียวๆนั่น ที่มาขอ ขอพรไอ้ไข่จะอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวก็จะไปถ่ายมาให้ดูครับ นะครับมาตรงนี้ละ ตรงนี้จุดนี้คนเยอะมาขอพรขอโชคขอลาภครับไอ้ไข่ เด็กวัดเจดีย์
ไหว้พระดอกไม้ธูปอยู่ตรงนี้เลยจ้ะแล้วแต่ทำบุญจ้า จ้า
มาถึงตรงนี้ต้องไปไหว้ หลวงพ่อสมปรารถนาองค์ที่อยู่ริมสุดก่อน แล้วก็มาไหว้หลวงปู่ทวด
มีมี มี มีทุกอย่าง
แล้วหลังจากนั้นก็มาไหว้ขอพรเจ้าไข่ หลวงปู่ทวดจะอยู่องค์นี้ แล้วก็มาไหว้ขอพร
ถ้าต้องการอะไรบอกได้ค่ะ
ไอ้ไข่ เด็กวัดเจดีย์
ไม่ต้องมาก็ได้ยกเว้นขนม
ครับ
ขอโชคขอลาภก็ร่วมปลูกไข่นะคะ
อันนี้มาบูชาที่นี่ เขามีตั้งโต๊ะให้บูชาเช่าบูชาได้